ลึก
ที่ยังกระจายหน่อยนะ
อันดับแรกนะจับขาชิดกันเลยนะ ต่อไปจับแบออกแล้วนะครับแบส้นเท้าชนกัน และตั้งขาขึ้น
ไม่ต้องพูดเยอะนะให้ทำตามข้างบนเลยมองถ้าลืมก็แลมาดูด้านหน้านี่เนาะ
ต่อไปจับข้อเท้าดึงยืดมานะให้หัวเข่าคนไข้ลอยเหนือพื้นเล็กน้อย ใส่ ปล่อยลง หมอเลื่อนตัวไปทางด้านซ้ายมือเลย จับเสื้อให้ตึงนะครับ มือซ้ายนะแขนของคนไข้ให้ชิดลำตัวนะแนบชิดลำตัว ลูบนะแนวกระดูกสันหลังลงมาเลยครับ คด หรือว่าปูดนูนตรงไหนยังไงนะสังเกตดีๆต่อไป คลายกล้ามเนื้อหลัง นะคลายกล้ามเนื้อหลังแล้วนะรอบที่หนึ่ง แค่2รอบเท่านั้นนะครับ ต่อไปรอบที่สอง ต่อไปท่าอะไร ท่า อะไรครับ ขูดมะพร้าว5 ครั้งครับ 1 2ช่วยกันนับ ดังๆ โอ้โหเหยาะแย่มากเลยเนี่ยสลับข้าง สลับข้างนะสลับข้าง คลายกล้ามเนื้อหลัง ต่อไปรอบที่สอง
อยู่ตรงคุณมันย้อนแสง
ถูกแล้วเรา ไม่เห็นคนนั้นนะ ไม่ทำงาน
ต่อไปท่าอะไร วางลงไปเลยครับมือขวา มือซ้ายประคองขูดมะพร้าว ต่อไป เลื่อนตัวไปทางด้านเหนือศีรษะท่า อะไรครับ โม่แป้งนะ ก้าวขาหน้าหลังข้างหนึ่งนะ ไปเลยรอบที่หนึ่ง ตามเข็มนาฬิกาจับโยนออกด้วยนะ รอบที่สอง ต่อไป หมอเลื่อนตัวไปด้านซ้ายมือเลยมุมซ้ายมือ จับศีรษะคนไข้เชิดไป วางเลยนะ ยืดดูเกร็งไหมไม่เกร็งก็ ไปเล่นเลยครับ ได้หรือยัง ได้หรือยัง สลับข้าง วาง ให้เรียบร้อย ต่อไปท่าอะไรครับ ต่อไปท่าอะไร
ทวนท่าด้วยครับพูดด้วยครับ
โอ้จำได้ไม่ได้เลยอะ ท่าอะไร นึกท่าต่อไปด้วยนะ ท่าเทพนมอย่าลืมบอกให้ โอเคไป ปึ๊บ ต่อไปรอบที่สอง ต่อไปท่าอะไร ผีเสื้อเลื่อนตัวด้านขวามือเลย วางมือ รอบที่หนึ่งไป รอบที่สอง ต่อไปท่าอะไรครับ จำได้ไหม ท่ากงธนูนะ เอามือสอดไปด้านในเลย
อ๋อ เขาบอกว่า
อ๋อต่อท่าตุรกีเลยโอเคโทษทีไป การถอยหลัง เอามือประสานท้ายทอยนะ โอเคจับแขนคนไข้นะขยับมาทีละข้าง อึ๊บ โทษครับ พร้อมแล้วไปเลยนะ
นี่ขา นี่
เสร็จแล้วขยับหน้าลงตรงรูเหมือนเดิมเลยนะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เสร็จยัง
ขอเบียร์แป๊บนึง